เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำตัวละครอย่างตัวของริวอิชิโกรินะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยก็ชอบนะแต่ต้องบอกก่อนว่าชอบน้อยกว่าเกโทนนะครับแล้วก็คำเตือนของคลิปนี้เลยนะครับผมริวเนี่ยถึงจะมีประวัติที่ค่อนข้างที่จะโอเวอร์นะครับผมแต่อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับสุคุนะหรือว่าโกโจนะเพราะว่าริวเองเนี่ยมันยังไม่ถึงระดับนั้นนะครับเคยดูเรื่องคุระโกะไหมที่เป็นนักบาสอ่ะมันก็จะมีรุ่นปาฏิหาริย์ใช่ไหมแล้วก็จะมีคนที่แบบว่าถือว่ามีความเก่งกาจคล้ายกันนะครับแต่ยังไม่ก้าวไปถึงคำว่ารุ่นปาฏิหาริย์นั้นก็ริวประมาณนั้นเลยนะครับถึงจะมีพลังงานคำสาปเยอะแต่ก็ไม่ถึงขั้นโกโจแล้วก็สุคุนะนะครับจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นฝากแฟนเพจด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าซึ่งต้องบอกก่อนว่าริวเองเนี่ยก็มีรูปร่างนะครับผมหลังจากเกิดใหม่ในยุคปัจจุบันเนี่ยริวจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นชายหนุ่มนะครับหล่อเลยก็ว่าได้ซึ่งจะค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็จะมีร่างกายที่ค่อนข้างจะเป็นเหมือนนักกล้ามนิดนึงนะครับเพราะว่ามีกล้ามด้วยซึ่งดวงตาเนี่ยจะอ่อนนุ่มนะครับผมอ่อนโยนเลยแหละคือถ้ามองสาวเนี่ยสาวเหลียวแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีคิ้วบางๆนะครับไม่หนามากริวเนี่ยมีผมสีน้ำตาลและภูมิใจในทรงผมปอมปาดัวของเขานะครับผมแบบวินเทจที่เชื่อมโยงนะครับผมโดยตรงกับเทคนิคคำสาปของเขานะครับและเขาเนี่ยก็สวมแจ็คเก็ตสีเข้มนะครับพร้อมกับมีขนรอบคอนะครับแล้วก็ตรงข้อมือเนาะเหมือนแบบว่าชุดหนังสัตว์อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ทางด้านเสื้อคลุมเนี่ยก็จะเปิดไว้นะครับผมตรงกลางเผยให้เห็นหน้าอกของริวนะครับและริวเนี่ยก็จะใส่สร้อยคอที่เขาสวมอยู่ด้วยนะครับผมเขามีเข็มขัดที่มีหัวเข็มขัดขนาดใหญ่นะครับผูกรอบเอวนะครับและกางเกงเนี่ยจะเป็นสีเข้มรองเท้าเป็นรองเท้ากีฬาสีเดียวกันเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็คือรูปร่างหน้าตาของริวแล้วก็รูปทรงภายนอกนะครับผมแต่ถ้าเป็นรูปทรงในอดีตของริวเนี่ยก็จะเหมือนกับคนในยุคสมัยก่อนเลยนะครับทรงผมก็จะไว้แบบว่าชาวญี่ปุ่นสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะดูแหว่งๆนะครับผมตัดให้เกรียนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะครับเพราะว่าในรูปสมัยก่อนก็มีผู้หญิงอยู่ข้างกายด้วยนะครับผมแล้วก็ทางด้านนิสัยของริวเองเนี่ยต้องบอกว่าริวเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็มีแรงผลักดันที่แข็งแกร่งที่จะสนุกไปกับการต่อสู้ที่เขาเนี่ยสมหวังหรือว่าปรารถนานะครับและตัวของเขาเองเนี่ยก็ปรารถนาที่อยากจะต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อนะครับและเปรียบเสมือนคู่ต่อสู้หรือว่าประสบการณ์ในการต่อสู้เนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะเปรียบเหมือนว่าตอนเขาเนี่ยรับประทานอาหารอันโอชะเลยนะครับริวเนี่ยได้แต่ต่อสู้กับคนอ่อนแอนะครับผมเลยทำให้เขาเนี่ยไม่พอใจในสมัยก่อนนะแล้วก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยกินอาหารอันโอชะเนี่ยไม่ค่อยอิ่มท้องเลยนะครับในชาติก่อนนะครับผมริวเนี่ยเป็นคนสงบแล้วก็เยือกเย็นนะครับแล้วก็ไม่แยแสกับอะไรที่เขาเนี่ยไม่สนใจนะครับผมเขาเนี่ยฆ่าผู้เล่นคนอื่นในเกมคัดออกโดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้แยแส กับผู้ที่ไม่ใช่ผู้ใช้คุณไสยนะครับผมหรือว่าไม่ใช่นักสู้ที่ตกอยู่ในความกลัวนะครับผมอันนี้เนี่ยคือนิสัยของริวนะครับผมซึ่งเรามาเข้าสู่ช่วงชีวิตของริวกันบ้างดีกว่าเริ่มจากช่วงชีวิตแรกนะครับช่วงชีวิตแรกของริวเนี่ยก็ต้องย้อนไปเมื่อสี่ร้อยปีที่แล้วในขณะนั้นนะครับผมริวเนี่ยอาศัยอยู่มิจิโนะกุนะครับผมซึ่งเมืองดาตะนั่นเองนะครับของญี่ปุ่นริวเนี่ยได้รับชื่อเสียงในทางลบนะครับจากการมีพลังงานคำสาปออกมามากที่สุดนะครับเท่าที่เคยมีมาจากการบันทึกนะครับแล้วก็ข่าวลือเหล่านี้เนี่ยทำให้เคนจาคุเนี่ยสนใจนะครับผมแต่เคนจาคุณเวลานั้นเนี่ยต้องบอกว่าอยู่กับฮาจิเมะเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยฮาจิเมะก็เป็นแบบว่าคุณตาแล้วนะครับคือสูงวัยแล้วก็ไม่เชื่อนะครับว่าจะมีคนประเภทริวเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับผมซึ่งก็จะเป็นตอนย้อนอดีตของฮาจิเมะนั่นแหละที่เขาคุยกันที่เราคาดกันว่าน่าจะเป็นโกโจไม่ใช่เนาะแล้วก็ช่วงชีวิตที่สองของริวนะครับหลังจากที่ได้มาเกิดใหม่ในเกมคัดออกต้องบอกว่าภายในวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับปีสองพันสิบแปดริวได้รับคะแนนเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนนะครับในอาณานิคมเซนไดนะครับผมซึ่งพลังงานคำสาปที่ปล่อยออกมาสูงของเขานะครับทำให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิในอาณานิคมเซนไดเลยนะครับผมหรือเรียกว่าสี่ผู้แข็งแกร่งนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าสี่ผู้แข็งแกร่งในอาณานิคมเซนไดก็จะมีทางด้านลูปนะครับลักดาวันละนั่นเองนะครับมีคะแนนณปัจจุบันในตอนนั้นเนี่ยก็คือเก้าสิบเอ็ดคะแนนนะครับแล้วก็จะเป็นริวเนี่ยแหละที่มีเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนและต่อมาจะเป็นทางด้านตัวของอูโระนะครับหรือว่าทาคาโกะอูโระนั่นเองนะครับที่มีคะแนนเจ็ดสิบคะแนนนะครับแล้วก็จะเป็นวิญญาณคำสาปนะครับผมที่เป็นแมลงสาบนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าคุโรรุชินะครับจะมีคะแนนห้าสิบสี่คะแนนนะครับผมซึ่งเป็นวิญญาณคำสาประดับพิเศษด้วยนะครับอันนี้เนี่ยคือสี่ผู้แข็งแกร่งในอาณานิคมเซนไดเลยนะครับผมและหนึ่งในสี่ผู้แข็งแกร่งอย่างลูปนะครับก็ได้ถูกยูตะสังหารนะครับซึ่งริวรู้ดีว่าไอการที่เขาเนี่ยแอบเข้าไปหาลูปได้นั้นนะครับผมมันเป็นเพราะว่ายูตะนะครับผมที่ดึงความสนใจและมันทำให้ลูปเนี่ยไม่ได้สนใจในตัวของริวนั่นเองนะครับผมและหลังจากที่ยูตะจัดการตัวของลูปได้นะครับผมยูตะเนี่ยก็ต้องมาต่อสู้นะครับผมกับคุโรรุชินะครับที่เป็นวิญญาณคำสาประดับพิเศษเนาะริวเนี่ยก็เพียงแต่ว่าแค่สังเกตการการต่อสู้นะครับตอนนั้นเนี่ยริวยังไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรมากนะครับยูตะเนี่ยพยายามสู้โดยที่เขาเนี่ยไม่เปิดเผยเทคนิคคำสาปนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถใช้เทคนิคคำสาปย้อนกลับได้นะครับแต่ริวเนี่ยสามารถที่จะรู้เล่ห์เหลี่ยมของยูตะนะครับแล้วก็สังเกตเห็นพลังงานคำสาปจำนวนมหาศาลของยูตะนะครับแล้วก็พอคาดการได้แหละว่ายูตะสามารถใช้ได้นะครับฉากเนี่ยตัดไปที่ยูตะสู้กับอูโระนะครับผมด้วยความใจร้อนของริวเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยเปิดฉากการยิงนะครับผมกานิต้าบลาสนะครับระเบิดหวานเย็นนั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยคือแปลมาจากในหนังสือเลยนะครับซึ่งเพื่อให้ยูตะและอูโระเนี่ยรู้ตำแหน่งของเขานะครับจากการโจมตีที่ใหญ่ของริวนะครับทำให้ยูตะเนี่ยคือต้องหันไปสนใจริวแล้วแหละเพราะว่าการโจมตีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมยูตะกลัวจะไปโดนคนที่เขาปกป้องอยู่ก็เลยหันกลับไปสู้กับริวที่มีความสำคัญสูงสุดริวเนี่ยมีความสุขมากนะครับที่ยูตะเนี่ยพุ่งเข้าหาเขานะครับผมโดยคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนสำคัญแล้วก็ ไม่ชอบที่ยูตะเนี่ยหลบหลีกการโจมตีของเขาในขณะที่ยูตะกำลังพุ่งมาหาเขานะครับและก็ทำให้เขาเนี่ยผิดหวังเล็กน้อยนะครับผมที่ยูตะทำเอาแต่หลบนะครับผมในขณะที่การต่อสู้ทวีความรุนแรงขึ้นนะครับเขาเนี่ยได้พิจารณาแล้วนะครับผมถึงทักษะพิเศษของยูตะและก็สรุปว่ายูตะเนี่ยสามารถเติมเต็มนะครับความปรารถนาของเขาได้ริวเนี่ยปล่อยกานิต้าบลัสระเบิดหวานเย็นออกมาในขณะที่อุโรเนี่ยโผล่ออกมานะครับโจมตียูตะแต่ต้องประหลาดใจนะครับเมื่ออุโรเนี่ยใช้เทคนิคเพื่อสะท้อนการโจมตีกลับมาหาริวนะครับริวรู้สึกผิดหวังที่ยูตะเนี่ยมีศักยภาพที่จำกัดนะครับจนกระทั่งการมาถึงของลิกะนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าลิกะเนี่ยยูตะเนี่ยมันให้ปกป้องชาวเมืองอยู่ใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยก็เรียกกลับมานะครับในขณะที่ยูตะนะครับต่อสู้กับอุโรนะครับลิกะเองที่ถูกเรียกมาเนี่ยก็ต่อสู้กับริวใช่ไหมริวก็ยิงไอ้ระเบิดหวานเย็นนี้นะครับใส่ตัวของลิกะนะครับแต่ก็ทำอะไรลิกะไม่ได้นะครับก็เลยมีการแลกกันต่อยนะครับกับลิกะไปคนละหมัดนะครับเรียกได้ว่ากระเด็นไปคนละทิศเลยทีเดียวนะครับผมแม้ว่าอุโรและริวเนี่ยจะแยกยูตะออกจากลิกะได้นะครับผมโดยที่ตัวของอุโรและริวเนี่ยพยายามที่จะกางอาณาเขตนะครับผมเพื่อที่จะขังตัวของยูตะไว้นะครับเพื่อแยกให้ยูตะเนี่ยอ่อนลงนะครับโดยการแยกออกจากลิกะใช่ไหมซึ่งมันก็สำเร็จด้วยนะครับแต่การแทรกแซงที่น่าตกใจของคุโรรุชิที่เกิดใหม่นะครับผมกลับมาเนี่ยทำให้อาณาเขตของเขาทั้งสามคนเนี่ยพังทลายลงนะครับสิ่งนี้ทำให้อุโรและยูตะเนี่ยไม่สามารถใช้เทคนิคคำสาปของพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพในขณะที่ริวเนี่ยสามารถใช้เทคนิคคำสาปของเขาได้นะครับผมโดยที่พลังงานคำสาปเนี่ยก็มีปริมาณที่เท่าเดิมตามปกตินะครับอาจจะลดลงมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับผมตรงนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่แตกต่างกันมากเนาะซึ่งริวเนี่ยก็หันไปจัดการอุโรนะครับส่วนยูตะเองเนี่ยก็หันไปจัดการคุโรรุชินะครับก่อนที่ตัวของยูตะเนี่ยจะเข้าหาริวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ยิงพลังงานคำสาปใส่กันนะครับซึ่งยูตะในระหว่างนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเสียเปรียบในการปะทะกันของพลังงานคำสาปนะครับแต่ยูตะเองเนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยให้การเสียเปรียบนี้เนี่ยสูญเปล่านะครับเพราะว่ายูตะเปลี่ยนกระแสอย่างรวดเร็วโดยการให้ตัวของริกะเนี่ยคุ้มกันตัวของเขานะครับโดยการยิงพลังงานคำสาปอีกครั้งซึ่งริวเนี่ยสามารถที่จะหยุดพลังงานนั้นเนี่ยได้ด้วยมือเปล่านะครับส่วนทางด้านตัวของยูตะเนี่ยก็ใช้จังหวะนี้นะครับพุ่งเข้าไปหาริวอย่างรวดเร็วนะครับจนริวเนี่ยยิงไอกานิต้าบลัสนะครับระเบิดหวานเย็นออกมาในระยะประชิดนะครับยูตะเนี่ยจึงเปลี่ยนทิศทางของมันนะครับผมไปบนอากาศโดยใช้เทคนิคของอุโรที่ยูตะเนี่ยลอกเลียนแบบมาในทันทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยริกะก็ดูเหมือนว่าจะถึงเวลาจำกัดที่จะต้องหายตัวไปแล้วใช่ไหมทั้งสองคนเนี่ยก็เข้าต่อสู้กันแบบว่ามือเปล่านะครับผมซัดกันนัวเนียเลยก็ว่าได้ในที่สุดเนี่ยริวก็พ่ายแพ้นะครับจากการที่การโจมตีอันแบบว่าเต็มแรงจากไอ้ระเบิดหวานเย็นของเขาที่ยูตะเพิ่งแบบว่าเบี่ยงเบนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมมันย้อนกลับลงมาหาตัวของริวนะครับผมซึ่งมันเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่เขาเนี่ยรู้สึกพึงพอใจนะครับผมในการต่อสู้ ริวไม่มีปัญหาในการพ่ายแพ้ต่อยูตะนะครับผมแต่ตำหนิยูตะด้วยเล็กน้อยนะครับว่ายูตะเนี่ยใจอ่อนเกินไปหรือเปล่าที่ไว้ชีวิตเขาแล้วก็อุโระนะครับริวเนี่ยตกลงทันทีที่จะโอนคะแนนของเขานะครับให้กับยูตะโดยที่ใช้กฎของข้อสิบนะครับผมที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่นะครับก่อนที่ตัวของยูตะเนี่ยจะจากไปนะครับผมก็ริวเนี่ยก็มีการสงสัยด้วยนะครับว่าในความเมตตาที่ยูตะเนี่ยไม่ฆ่าเขาแล้วก็อูโระนะครับผมเขาก็ลองนึกดูว่าถ้าไม่มีกฎข้อนี้เนี่ยยูตะเนี่ยจะฆ่าพวกเขาทั้งคู่หรือเปล่านะครับซึ่งยูตะก็เลยตอบกลับมาแบบว่าสั้นๆว่าก็อาจจะฆ่าก็ได้นะซึ่งถ้าจะขอบคุณไปขอบคุณเพื่อนเขาดีกว่าที่ก่อตั้งกฎนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ผ่านไปริวได้เจอกับสุคุนะนะครับผมซึ่งณเวลานั้นเนี่ยสุคุนะต้องบอกว่าเขาได้ครอบครองร่างเมกุมิมาแล้วเนาะซึ่งณตอนนี้เนี่ยคือริวเผชิญหน้ากับสุคุนะสุคุนะบอกให้หลบไปนะครับแต่ริวไม่หลบสุคุนะก็เลยเฉือนไปสักทีหนึ่งนะครับแต่ด้วยความที่สุคุนะประเมินริวต่ำไปหน่อยนะครับการเฉือนครั้งนั้นเนี่ยกะว่าจะขาดสามท่อนเลยในการโจมตีครั้งเดียวใช่ไหมแต่มันไม่ขาดมันก็เลยทำให้ริวพยายามที่จะยิงไอ้ระเบิดหวานเย็นนี้เนี่ยตอบโต้แต่สุคุนะณเวลานี้เนี่ยก็เอาจริงนะครับจนสามารถฆ่าริวนะครับผมในการโจมตีเพียงครั้งเดียวได้นะครับคือตัดไปที่หน้าริวเลยนะเล่นซะขาดสามท่อนเลยนะครับนี่ก็คือชีวิตของริวในช่วงที่สองนะครับแล้วก็ในส่วนของความสามารถนะครับผมการต่อสู้ด้วยมือเปล่าเนี่ยต้องบอกว่าตัวของริวเนี่ยนอกเหนือจากการต่อสู้ระยะไกลแล้วนะครับริวก็ยังเป็นนักสู้ระยะประชิดที่แข็งแกร่งนะครับผมการที่ผมของเขาเนี่ยเป็นเหมือนกระบอกปืนใช่ไหมทำให้ริวเนี่ยปล่อยมือได้นะครับผมและเขาเนี่ยก็มีความสามารถมากกว่าที่จะใช้มันเพื่อต่อยกับคู่ต่อสู้ของเขานะครับแล้วก็ความอึดถึกทนเนี่ยต้องบอกว่าริวเนี่ยทนต่อการโจมตีโดยตรงหลายครั้งในการต่อสู้กับอูโรแล้วก็ยูตะรวมถึงการถูกโจมตีด้วยไอระเบิดหวานเย็นของเขาด้วยนะครับผมซึ่งนอกจากนี้เนี่ยเขายังได้รับการโจมตีหลายครั้งจากลิกะซึ่งเป็นวิญญาณคำสาประดับพิเศษด้วยแล้วก็ในด้านของสุคุนะเองเนี่ยก็ถือว่าเขาทนการโจมตีของสุคุนะได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเรียกได้ว่าก็ถือว่าแข็งแกร่งพอตัวนะถึงแม้ว่าณตอนนั้นเนี่ยสุคุนะยังไม่ได้เอาจริงนะครับและความฉลาดทางกลยุทธ์วิธีนะครับผมต้องบอกว่าแม้ว่าการต่อสู้ของริวเนี่ยจะค่อนข้างแบบว่าตรงไปตรงมานะครับไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมแต่ริวเนี่ยก็ใช้กลยุทธ์อันชาญฉลาดนะครับในการต่อสู้และสามารถจับกลยุทธ์ของคู่ต่อสู้ได้เช่นกันนะครับริวเนี่ยเป็นคนช่างสังเกตที่ค้นหาทักษะของศัตรูก่อนนะครับก่อนที่เขาเนี่ยจะลงไปเสี่ยงในการต่อสู้นั้นนะครับผมเรียกได้ว่าฉลาดพอตัวแล้วก็พลังงานคำสาปนะครับต้องบอกว่าริวเนี่ยครอบครองพลังงานคำสาปนะครับผมเป็นจำนวนมหาศาลเลยแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับผมซึ่งเกินกว่าระดับของผู้ใช้คุณไสยส่วนใหญ่นะครับพลังงานคำสาปปริมาณมากนะครับช่วยขับเคลื่อนผลลัพธ์นะครับผมขั้นสูงของเขานะครับและเขาเนี่ย ครอบครองพลังงานสำรองจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับริวสามารถใช้การกางอาณาเขตซึ่งเรียกได้ว่าต้องใช้พลังงานคำสาปเป็นจำนวนมากในคราวเดียวใช่ไหมแม้หลังจากที่เขาใช้การกางอาณาเขตแล้วนะครับริวก็ยังมีพลังงานคำสาปนะครับมากเกินพอที่จะเติมเต็มพลังให้กับไอระเบิดหวานเย็นของเขาได้อีกหลายครั้งเลยนะครับถึงแม้ว่าประสิทธิภาพมันอาจจะ drop ลงมาสักนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าไม่ห่างกันมากการส่งพลังงานคำสาปด้วยนะครับริวเนี่ยมีการส่งพลังงานคำสาปสูงสุดในการบันทึกของเคนจาคุในประวัติศาสตร์เลยนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นเหมือนแบบว่าการยิงปืนใหญ่อย่างแท้จริงเลยนะครับแม้ว่าจะผ่านไปหกร้อยปีไม่รู้ทำไมเขาเขียนถึงหกร้อยปีนะเขาเนี่ยได้มีการระบุว่าหกร้อยปีเนี่ยไม่มีผู้เล่นเกมคัดออกที่สามารถทำลายล้างได้เหนือกว่าริวเลยนะครับแม้แต่พลังงานคำสาปของยูตะนะครับผมก็อ่อนลงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับริวนะครับผมก็ไอที่ยิงพลังงานใส่กันนั่นแหละนอกเหนือจากความเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของเขาด้วยพลังงานคำสาปนะครับผมเพื่อเพิ่มความสามารถทางกายภาพของเขาแล้วเนี่ยริวยังสามารถปล่อยพลังงานคำสาปออกมาได้อย่างทรงพลังด้วยการโจมตีทางกายภาพทุกครั้งนะครับพลังทำลายล้างของการโจมตีของเขาเนี่ยยังเอาชนะความแข็งแกร่งของยูตะแล้วก็ลิกะซึ่งมีพลังงานคำสาปโดยรวมเนี่ยมากกว่าริวอีกนะครับอันนี้เนี่ยก็คือการส่งพลังงานของริวเนาะแล้วก็การปลดปล่อยพลังงานนะครับผมคำสาปริวเนี่ยมีความสามารถในการยิงพลังงานคำสาปโดยตรงนะครับจากปืนใหญ่ของเขาไอ้ที่เป็นผมของเขานั่นแหละซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้ใช้คุณไสยคนเดียวนะครับที่ยังคงสามารถปล่อยพลังได้เท่าเดิมนะครับโดยที่ไม่คำนึงว่าเขาเนี่ยเปิดอาณาเขตไปแล้วหรือเปล่านะครับแต่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอย่าไปนับพวกโกโจหรือว่าทางด้านสุคุนะนะเพราะว่าไอ้นั่นเนี่ยมันเกิน limit คนไปแล้วนะครับมันเรียกว่าเป็นสัตว์ประหลาดเลยดีกว่าริวเนี่ยยังอยู่ในความเป็นคนอยู่นะครับแล้วก็เทคนิคโดยกำเนิดของเขาก็คือการนิต้าบาสระเบิดหวานเย็นนี่แหละครับผมก็คือการโจมตีที่เป็นเอกลักษณ์ของริวเลยซึ่งมันเป็นลำแสงที่พุ่งตรงจากพลังงานคำสาปที่มีความเข้มข้นสูงนะครับเมื่อเต็มกำลังเนี่ยมันสามารถบรรจุพลังงานทำลายล้างมากพอที่จะทำลายล้างเมืองต่างๆได้เลยนะครับผมอันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสุดยอดนะครับสำหรับระเบิดหวานเย็นนะครับผมและก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือการกางอาณาเขตนะครับริวมีความสามารถในการกางอาณาเขตนะครับแต่รายละเอียดของอาณาเขตโดยกำเนิดของริวและฟังก์ชันที่มันสามารถโจมตีได้อย่างแน่นอนของเขานั้นเนี่ยไม่เป็นที่ทราบนะครับเพราะว่าอาณาเขตเนี่ยถูกทำลายก่อนนะครับผมรวมถึงอุโรแล้วก็ยูตะด้วยนะเพราะว่ามีการแทรกแซงของคุโรรุชิก่อนที่มันจะสมบูรณ์แบบนะครับตรงนี้ก็เลยไม่รู้รู้แต่เพียงว่าเขามีความสามารถพอในการกางอาณาเขตนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือความสามารถแล้วก็ประวัติของริวทั้งหมดนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวละครนะครับที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็ความถึกทนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมแล้วก็โดนสุคุนะฆ่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบตัวนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย